อาบน้ำก่อน ก่อนที่จะไปอยู่กับคนอื่นเนาะ 1 เดือนเลยนะลูก เนาะ จะไปอยู่กับคนอื่นต้องหอมหอมๆห้ามเหม็นแม่อาบน้ำก่อนนะ กูป่วยนะลูก โอเค พรุ่งนี้แม่จะไปส่งแล้ว นะ แม่จะไปเมืองไทยแล้วลูก ต้องไปอยู่กับคนอื่น แม่อาบน้ำให้หอมหอมๆจะไปอยู่กับคนอื่น ห้ามเหม็น ไปอยู่บ้านนอกนะครับ รอแม่ แม่ไปเมืองไทยใช่ไหมลูก แม่จะทิ้งไปเมืองไทยแล้วอีหมู ต้องเป็นเด็กดีนะลูก รู้ไหม ต้องเป็นเด็กดีนะลูก ห้ามหนีออกจากบ้านนะรอบก่อนไปเมืองไทยหนีออกจากบ้านสองตัวนะ บ้านหลังใหม่หลังเป็นอย่างละหนีคงจะไม่หนีแล้วล่ะใช่ไหมลูก แล้วพูดป่วย จับปิ้งนี่หมูอะ ปังจ๋า เงียบกริบ มา มาลงมา อึ๊บ มา อึ๊บมาหาแม่มา อึ๊บ quickly ลูก quickly โอเค จะได้หอมหอม แม่จะทิ้งไป เมืองไทยแล้วครับ แม่จะไปเมืองไทย ต้องอาบน้ำให้หมาก่อน ก่อนที่จะไปอยู่กับคนอื่นใช่ไหมลูก หมูกระโดดเลย Good boy นะ today you not cry you good boy นะ today. ไม่ค่อยหนาวหรอกลูกแป๊บเดียว Oh, now he can jump. Come on,
Ooh, he can jump now.
Move first. Come on. Stupid dog. มันหนาวเออ
Careful not to hit his skin where he has those.
มาเลย หน้าหมา Happy dog.
It will be so good for you to be 1 month in Jylland. Yes. Be outside.
Now you cannot jump up. <laughs> Now you cannot jump up. How you เอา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  jump up ลูก jump up jump up เร็ว
Come on, baby.
Come on. Come baby.
พี่แฟนคำตุกปะปาแล้ว นี่ก็น่าจะอาบน้ำแขนยาว
I did not think about it.
อาบน้ำแล้ว You happy now? You finish shower. Ooh.
I think that's it.